ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับพระโบราณของเก่าสะสมครับ มาใน รอบเช้าครับ แต่ว่ามารอบบ่ายนะ เป็นรอบบ่ายแล้วกันเนาะวันหนึ่งผมไลฟ์สองรอบนะครับ เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะพี่น้องวันสบายๆครับ พักผ่อนหย่อนกายเนาะ ก็ว่างจากงานก็มารับชมพระกันครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อครับพี่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับธนาคารออมสินครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ ครับ ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ เอฟ ซี ท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์นะสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ ก็ ช่องผมเนี่ยบอกก่อนว่ามีทั้งพระครับ มีทั้งของแปลก มีทั้งของเก่าปะปนกันมานะครับ วันนี้มีของเก่าหนึ่งรายการนะครับ นู่นนะครับ นู่นเลยครับยุครห้าครับเป็นไม้พยุงเก่าๆครับ เก่าจัดครับพี่ รายการแรกผมมานำเสนอครับพี่ เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งมาเป็นพี่รับชมครับ เป็นภาพหลวงพ่อเงินเนาะพี่เนาะ นี่คือภาพถ่ายหลวงพ่อเงินเก่าๆครับ กระจกบางเจี๊ยบเลยครับ ดูนะครับ ใครชอบรายการนี้ผมขอที่ สามร้อยบาทพี่ เป็นภาพเก่าหลวงพ่อเงินนะครับ เก่าแน่นอนครับ เหมือนมีรอยมีจานด้านกลางด้วยนะ ตรงนี้นะ คลาสสิกเดิมครับพี่ เป็นรายการที่หนึ่งครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สองมาเป็นอ่ะ หลวงพ่อผางครับพี่ดูนะครับ ถามว่าหลวงพ่อผางทำไมผมต้องมาเรื่อยๆครับ หลวงพ่อผางเขาเป็นพระยอดนิยมนะพี่น้อง แล้วก็สายอีสานครับ เอฟ ซี ผมอยู่อีสานมีหลายท่านนะครับ ก็ ชอบนะครับ รายการนี้เป็นคงคาครับพี่ มีคงเคคงคานะครับ สภาพสึกๆแบบนี้ครับ ปีหนึ่งสองครับ ใครชอบรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับพี่ เป็นรายการที่ สองนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามครับ รายการที่สามมาเป็นเหรียญหลวงพ่อทองดีครับพี่ดูครับ วัดบ้านแม่วัดบ้านตวน ด้วนนะ วัดบ้านควรนะนอกครับ ปีสองสามครับพี่ที่ลึกหกหกรอบนะครับพศปีสองสามเหรียญนี้ผมขอที่สองร้อยบาทครับ น่าจะเป็นเหรียญดังประจำพื้นที่นะครับ ก็ พระใหม่ๆแบบนี้ก็มีเยอะครับของผมเดี๋ยวเดี๋ยวดำไลฟ์เรื่อยๆครับพี่ เป็นรายการที่สามครับสองร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่มาเป็นหลวงพ่อเงินครับพี่ มี เอฟ ซี ถามเยอะมากนะครับหลวงพ่อเงิน รุ่นนี้นะครับ ก็ ผมนำมาครับแหมเพิ่งค้นเจอเมื่อ อ่าช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ยนะครับ เลยนำมาไลฟ์นะครับ ก็ เป็นหลวงพ่อเงินที่ผมเก็บเก็บไว้นะพี่ก็ ของเก่าครับ รายการนี้ผมขอที่เก้าร้อยบาทครับ นี่ครับ เนื้อนี่มันมากนะบอกก่อนนะครับ เก่าแล้วคลาสสิกมากครับ ใครชอบพระเก่าพระคลาสสิกนะครับ ก็องค์นี้ผมบอกเลยว่าเป็นทางเลือกนะครับ ของดีจริงครับพี่ ให้ดูเนื้อใกล้ๆนะพี่ ดูเนื้อขนาดนี้แล้วครับพี่ หาตรงไหนครับผมเอากล้องซ้อนอันซ้อนกันสองอัน <laughs> ก็คลาสสิกดีครับพี่ เก้าร้อยบาทครับ นี่คือพิมพ์นิยมนะครับ เป็นนิยม A นะพี่ มือรองไม่มีครับ นิยม A นี่ หน้านี้ผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นพิมพ์บ้านช่างหล่อนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์สวยด้วยพี่ หายากแล้วนะครับ ไม่มีนะพี่ ขนาดองค์น่ารักด้วยครับพี่ดูครับ ใครได้ไปผมบอกเลยว่าพี่โชคดีแน่นอนครับ เก้าร้อยบาทครับ เป็นรายการที่สี่นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้ามาเป็นสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับ ดูครับ บรมราชินีนาถนะครับ ดูครับพระศรีนครินทร์ครับ เป็นปีสี่สามเนาะ ก็ร้อยปีครับ ดูนะครับ ใครชอบรายการนี้ก็ดูง่ายมากนะพี่ พระค่อนข้างดูง่ายเลยนะครับ แล้วก็เป็นของดีของเก่าด้วยครับ พระแบบนี้มีสิบกว่าปีเทิร์น อาจจะเลยครับ ยี่สิบกว่าปีแล้วพี่ แล้วสวยสมบูรณ์อยู่ในกรอบอย่างดีครับ รายการนี้ผมขอที่ สองร้อยบาทพี่ หายากนะครับ ไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะครับ หายากเลยครับพี่ เป็นรายการที่ห้าครับ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่หกมาเป็นขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคล สีนี้หายากมาก หายากมากนะพี่สีนี้ครับ คือสีเขียวครับ แต่พี่ดูฟอสซิลแล้วดูคราบทองนะครับ รายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่ เป็นขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลครับ ปูนเสาอิฐนะครับ แล้วก็เป็นของเก่า ดูครับ ดูน้ำเคลือบแกนะครับ สวยคลาสสิกโบราณเดิมครับ ใครชอบพระเก่าพระโบราณเนาะพี่เนาะ ช่องผมเป็นทางเลือกครับ ผ่านไปผ่านมาพี่ แวะมาชมก่อนครับ ดูความเก่า เนื้อนี่พุนเลยครับ มาเป็นเนื้อทองเหลืองเลยนะครับ ถ้าทองเหลืองพุนแบบนี้นะ ผมบอกเลยว่าหลายตังค์เลยครับพระนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาหากันนะครับ อ่า อย่างกับขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ย มีคนหานะพี่ มีคนถามหานะ รายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับ สวยมากสีเขียวครับพี่ เขียวเหนียวซับนะครับ รายการต่อไปเป็นพระแปลกเนื้อตะกั่วครับ ดูนะครับ นี่คือของแปลกครับ แต่ว่าดูง่ายครับ พระค่อนข้างเก่าแล้วดูง่ายครับ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับ ใครชอบปิดได้เลยพี่ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ถ้าเป็นชิ้นเงินนี่ผมเปิดหลายตังค์เลยนะครับ แต่บังเอิญว่าเป็นเนื้อตะกั่วครับ แล้วก็พระแท้ดูง่ายครับ น่าจะเป็นพระซุ้มข้างดอกไม้อะไรนะครับ ยุคนู่นเลยครับนะเป็นยุคเชียงแสนหรือว่ายุคสุโขทัยครับดูครับ เป็นพระสายเหนือแน่นอนนะแบบนี้นะ เป็นรายการที่เจ็ดครับสี่ร้อยบาทต่อไปเป็นรายการที่แปดครับพี่ดูหลวงพ่อปานองค์นี้ครับแท้ดูง่ายเลยครับพี่ ยังไงก็แท้ครับพระแบบนี้ครับไม่แท้ได้ไงครับพี่ดูครับ เนื้อจัดขนาดนี้แล้วพี่ นี่ครับใครชอบพระเก่านะพี่รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทสวยๆแบบนี้สภาพใช้ สึกๆพี่ แต่พุทธคุณเนี่ยเยี่ยมยอดนะครับหลวงพ่อปานเนี่ย เก่งมากนะครับหลวงพ่อปานนี่ลูกศิษย์หลวงพ่อปั้นวัดเนินกลุ่มนะครับก็ไม่ใช่ธรรมดาครับ แล้วน่าจะเป็นลูกศิษย์หลายอาจารย์ด้วยนะครับหลวงพ่อปานบางลำพูนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับ สระแอไม่เอก มอม้าชอช้าง สระแอชอช้างไม่เอกมอม้าแช่มปะ หลวงพ่อแช่มวัดไหนเอ่ย วัดนวลอะไรเนี่ย อ๋อวัดนวลอะไรวะเนี่ย วัดนวลนราลินนราดินนะปีหนึ่งศูนย์ครับเหรียญนี้ผมขอที่สองร้อยบาทครับพี่ เป็นรายการที่เก้าครับต่อไปเป็นรายการที่สิบองค์นี้ดูให้ดีนะครับพระองค์นี้ไม่อยู่กับผมแน่นอนครับ ใครปิดได้ปิดเลยนะพี่รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับนี่คือซุ้มกอองค์เก่าครับ จัดว่าเนื้อเนี่ยถึงเลยครับแล้วเนื้อมันมากครับ ใครชอบความเก่านะพี่แล้วก็ ความมันสภาพใช้ครับเป็นพิมพ์ไม่มีกระหนกนะครับรายการนี้ก็สวยๆแบบนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับ เอ้ยสี่ร้อยบาท เป็นรายการที่สิบครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดมาเป็นหลวงพ่อเงินครับพี่ดูนะครับมาให้ทันอย่างเดียวครับพี่ องค์นี้สวยมากครับเป็นพิมพ์สร้อยสังวาลครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายพิมพ์สร้อยสังวาลนะครับ ใครชอบพระหน้าตาแบบนี้นะพี่ ดูครับจมูกโด่งๆแบบนี้นะครับ ปากอมหมากด้วยนะพี่แล้วก็มีสร้อยสังวาลเส้นคอลึก คมๆครับ ดูเนื้อเกิน เขาเรียกว่าคาบเบ้ายังอยู่ครับพี่ พระหล่อด้วยด้วยดินไทยนะครับรายการนี้ผมขอที่ อ่าผมขอที่ เจ็ดร้อยบาทแล้วกัน เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับเจ็ดร้อยบาทต่อไปเป็นรายการที่สิบสองครับพี่ หลวงพ่ออะไรผมยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าพระนี่แท้แน่นอนอยู่แล้ว มีหนังเสือด้วยครับหรือหนังหมีนะครับรายการนี้ผมขอที่ สามร้อยบาทพี่เห็นว่ามีหนังหมีนะครับก็ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะ สีดำๆเนี่ยน่าจะเป็นแผ่นอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะครับ ด้านในนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นแผ่นทองเหลืองเก่า แต่พระเนี่ยสร้างปีพศน่าจะหนึ่งกว่าหรือว่าต่ำกว่านั้นด้วยนะอาจจะเป็นปีสองพันห้าร้อยก็ได้นะเพราะว่าเป็นกระดาษหนังไก่เนาะพี่เนาะ สามร้อยบาทครับรายการต่อไปครับพี่เป็นเหรียญ พี่ดูเหรียญอาจารย์จี้กงนะครับดูครับจี้กงหรือเปล่า โชคดีเหรียญโชคดีนะครับ ชื่ออะไรเอ่ย โอ้โหเหรียญโชคดีหายากนะพี่เหรียญนี้คือเหรียญโชคดีนะครับ ใครชอบครับโชคดีนะครับรายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับพี่เหรียญโชคดีครับ อย่างนั้นผมเอาไปใช้ในการล่าสมบัติในโชคดีเลยนะพี่ รายการต่อไปเป็นสมเด็จวัดระฆังครับ องค์นี้เนื้อมันมากพี่ดูนะครับ เนื้อจัดและมันมากครับใครชอบพิมพ์เป๊ะเลยครับฝั่งนี้สระอา ฝั่งนี้สามเหลี่ยมหัวมุมยุบนิดหนึ่งครับ เส้นคอมีนะครับไหลลงมาครับ แขนขาครับฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำนะครับตามธรรมชาติครับพอฝั่งนี้ต่ำฝั่งนี้ก็สูงกว่าด้านล่างครับฝั่งนี้ก็ราบต่ำลงไป แล้วก็ตรงนี้จะมีร่องน้ำวิ่งได้ไวๆนะครับ ข้างนี้ตรงลงมาข้างนี้เฉียงเข้ามุมไป ดูนะครับวิธีการดูแบบผมเนี่ยง่ายสบายตาพี่ถ้าชอบนะครับรายการนี้ผมขอที่หกร้อยบาทครับ ราคาเบาๆครับพี่สมเด็จองค์น่ารักนะครับอยู่ในกล้องเหมือนจะองค์ใหญ่องค์โตนะแต่เวลาพออยู่เนี่ยออกไปนี้เห็นชัดเจนครับว่า แม่ มีสองนิ้วนิดๆนะครับดูนะครับสองนิ้วเองนะครับ เป็นรายการที่เท่าไหร่เอง สิบสี่ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าครับ สิบห้ามาเป็นเหรียญเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญพระพุทธเก่า มีเส้นขนแมวด้วยนะมี่พอรอนอนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญลึกๆแน่นอนพอสอลึกครับใครชอบรายการนี้ผมขอที่สองร้อยบาทครับพี่ แดดออกแต่ฝนตกนะผมยังงงอยู่นะครับ แดดออกเปรี้ยงเลยนะแต่ว่าฝนตกจ้าเลยครับ เริ่มแล้วนะครับนี่คือเหรียญ แท้ดูง่ายหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะพี่ใครชอบรายการนี้นะผมออกวัดท่าไม้นะครับ รายการนี้ออกวัดท่าไม้เดิมๆครับเป็นรุ่นแรกวัดท่าไม้ด้วยนะรุ่นสร้างโบสถ์นะอุโบสถครับรายการนี้ผมขอที่ สองร้อยบาท เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ สิบหกเหรอเขียนเหมือนเลขสิบเอ็ดเลยนะ ต่อไปเป็น สมเด็จองค์ใหญ่ครับพี่ดูนะครับใหญ่ปึ๊กเลยนะครับดูครับใครชอบองค์ใหญ่แบบนี้นะหลวงพ่อกวยหรือว่าหลวงพ่ออะไรผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าพระเนี่ยดูง่ายแน่นอนครับรายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับ ใครรู้แม่พิมพ์ปิดได้เลยสบายๆครับพี่ พระแท้แน่นอนครับรายการต่อไปเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเก่าๆเดิมๆครับรายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่เป็นหลังราชการนะครับเก้าราชการครับหลวงปู่สุขครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับใครชอบรากผักชีแบบนี้เก็บได้เลยครับพี่ เป็นรายการที่ สิบแปดครับต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะครับ สิบเก้ามาเป็นเหรียญอุปชารอดครับพี่ก็ใน สองร้อย สามร้อย อี พี เนี่ยเกือบสี่ร้อย อี พี เนี่ยมาเป็นเหรียญที่สี่ที่ห้าเองนะครับ อุปชารอดครับพี่ เพราะส่วนใหญ่มีคนเก็บหมดครับรายการนี้ผมขอที่ หกร้อยบาทครับพี่ใครชอบราคานี้แบ่งปันเลยนะครับ เหรียญดูง่ายครับพี่ดูความคมก่อนเนาะดูมิติการเป็นพระแท้ก่อนนะครับแล้วก็ ดูว่าพระเนี่ย เรียบร้อยดีไหมครับห่วงดีไหมตัวตัดได้ไหมมีการเจาะรูห่วงไหม ถ้าไม่เจาะรูห่วงผมไม่แนะนำนะครับ เป็นรายการที่ สิบเก้าครับต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบครับยี่สิบเป็นหลวงพ่อโตครับมี เอฟ ซี ถามเยอะมากครับ รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับพี่หลวงพ่อโตมี เอฟ ซี ถามเยอะมากนะครับรายการที่แล้วครับก็ปิดซะแล้วครับพี่รายการนี้สวยครับพี่สวยแชมป์ครับ สภาพพอได้ด้วยพี่ใบหน้าใบตาไม่หายนะครับรายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับเป็นรายการที่ ยี่สิบนะครับต่อไปเป็นยี่สิบเอ็ดครับพี่ย่าโมนี่ครับย่าโมมาเองเลยครับ ดูนะครับเนื้อทองเหลืองชุบนิกเกิลครับย่าโมเนื้อทองเหลืองชุบนิกเกิลนะครับเป็นที่ระลึกในการอะไรนะ อ่า ที่อะไรนะที่เล็กขอทาอะไร สุอะไรนะ สุรนาสุรนารีนะครับท้าวสุรนารีโอ้โห ที่ระลึก ท้าวสุรนารีเป็นปีหนึ่งเจ็ดครับเก่าๆ อ่านหนังสือติดขัดนะครับ ยืนอยู่แบบนี้ครับสง่าผ่าเผยครับพี่ รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทเนาะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตามีพี เอฟ ซีถามมาเยอะมากครับ ผมเก็บเก็บไว้ในเมื่อต้นคลิปตอนคลิป ห้าหกคลิปแรกนะครับผมเก็บพระแบบนี้ไว้นะแล้วก็มีหลายรายการอยู่พอสมควรครับ ครับเดี๋ยวก็สวยบ้างไม่สวยบ้างผมจะไลฟ์ให้ชมนะครับนี่คือพิมพ์ขี้ตาสามชายครับน่ารักครับ ขี้เบ้าเดิม หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ ผมขอที่ เจ็ดร้อยบาทครับพี่ใครชอบนะครับ ขนาดองค์น่ารักพิมพ์เป๊ะครับดูครับไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินครับ กำลังน่ารักพอดีพอดีครับพี่ นี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนาะพี่เนาะเป็นรายการที่
ยี่สิบสอง
ฮะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองต่อไปเป็นยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามมาเป็น เหรียญครับพี่ดูนะครับนี่คือเหรียญพระอะไรเนี่ยพระธรรมยานมุนีนะครับ นี่ครับ รายการนี้เป็นปีหนึ่งหกผมขอที่ สองร้อยบาทพี่สภาพใช้นะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสามครับต่อไปเป็นยี่สิบสี่ครับมีพี่ เอฟ ซีถามมาเยอะมากนะว่าสวยๆมีไหมยังมีพี่ ผมมีมาชุดนี้มีอ่ะผมให้ดูเลยแล้วกัน มีสององค์ครับแต่พี่ต้องมาให้ทันนะครับสวยทั้งคู่ครับ เป็นเนื้อสนิมแดงครับแล้วก็ ขึ้นไข่บานเลยครับแต่แต่เป็นเนื้อสนิมแดงนะพี่ปัดขาวๆออกได้นะครับเขาเรียกว่าเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับ รายการนี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทพี่ สวยมากนะครับเป็นรายการที่เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เจ็ดร้อยบาทเท่ากันครับ ความสวยแตกต่างกันไปครับพี่ องค์เมื่อกี้เนี่ยดูน่ารักดูเป็นเด็กครับแต่องค์นี้ดูน่ารักแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับใครชอบผู้ใหญ่ก็ปิดได้เลยครับพี่ใครชอบเด็กก็องค์แรกองค์แรกครับ นี่องค์นี้น่ารักมากครับเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกครับพี่ยี่สิบหกเป็นพระปั๊มนะครับ นี่คือพระปั๊มเก่าๆน่าจะเป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับใครชอบรายการนี้ครับเป็นปีหนึ่งแปดครับก็ขอที่ สี่ร้อยบาทครับพี่หลวงพ่อแพรพระปั๊มหายากนะครับ รายการต่อไปเป็น นี่ครับ หลวงพ่อจ่อยครับหลวงพ่อจ่อยนะครับปีหนึ่งแปดเหรียญลึกดีนะครับรายการนี้ผมขอที่สองร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปเป็นเต่าแล้วครับดูนะครับพยายามจะล่นเวลาให้สั้นลงที่สุดครับ เพื่อคลิปจะได้ลงเร็วๆครับพี่ผมอยากลงแย่แล้วนะครับ รายการนี้เป็นเต่าเก่าๆครับ น่าจะเป็นของหลวงพ่อสนิทครับใครชอบหลวงพ่อสนิทนะเต่าหลวงพ่อสนิทนี่มีนกมีปลามีไก่มีเต่ามีสารพัดเลยครับนักสัตว์นะครับใครชอบบอกผมครับพอมีครับรายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับเป็นหยกเก่าครับ รายการต่อไปเป็นปิดตาเนื้อคลาสสิกเก่าน่าจะเป็นสายชลบุรีครับ พระผิวหิ้งเดิมนะพี่ผมขอที่สามร้อยบาทครับ ใครชอบก็พี่ปิดได้เลยครับ รายการนี้ผมถือว่าเบาจริงๆครับเบามากๆเลยนะครับเป็นรายการที่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าต่อไปเป็นรายการที่สามสิบครับสามสิบมาเป็นพี่ดูครับนี่คือขุนแผนใบพุทราเนาะพี่เนาะ ของเก่านะครับแล้วก็เนื้อซ้อนสองชั้นแล้วครับพี่เก่าจริงครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ รายการนี้ผมขอที่ สามร้อยบาทครับพี่ ไลฟ์ไปก็จะหลับไป <laughs> ขนาดผมคนไลฟ์ผมยังจะหลับ พี เอฟ ซี อยู่ทางบ้านเป็นไงบ้างนะครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อ อ่าวัดบางพระโขนงครับดูครับ นนทบุรีเป็นหลวงพ่อเหรียญนะครับรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับพี่เป็นเหรียญที่สองนะครับมาติดๆกันเลยนะต่อไปเป็นเหรียญที่สามครับ อ่ะเหรียญที่เท่าไหร่นะ
สามสอง
สามสิบสองเมื่อสักครู่นี้สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบสองเป็น รอห้าสวยๆแบบนี้ครับใครชอบนะเอาไปตกแต่งครับประดับห้อยคอ ห้อยอะไรก็ได้นะพี่รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับน่ารักมากครับ เป็นรายการที่
สามสิบสอง
ที่สามสิบสองเหรอต่อไปเป็นสามสิบสามครับพี่ดูครับเป็นมหามงกุฎครับเป็นเข็มกลัดมหามงกุฎเนาะติดไปงานวันพ่อวันแม่เนี่ยผมบอกเลยว่าสวยสดงดงามแน่นอนครับรายการนี้น่าจะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์จัดสร้างออกมาหรือเปล่านะ ผมบอกเลยว่าอาจจะเป็นธนาคารสร้างนะครับแล้วก็เป็นของที่ระลึกอย่างดีด้วยเพราะถ้าเป็นธนาคารถือว่าเป็นสาขาใหญ่ ก็ไม่แน่ก็ ท่านแม่ก็อาจจะมาด้วยนะครับรายการนี้ผมขอที่ สองร้อยบาทแล้วกันเดิมๆเนาะพี่เนาะ เป็นรายการที่
สามสิบสาม
สามสิบสามต่อไปเป็นสามสิบสี่ครับพี่สามสิบสี่เป็นหยกเขียวครับหยกเขียวน้ำดีครับใครชอบหยกเขียวน้ำดีก็รายการนี้เป็นทางเลือกครับพี่ผมขอที่ อ่า รายการนี้นะครับขอที่สี่ร้อยบาทแล้วกันยกสวยๆพี่น้ำดีๆแบบนี้นะครับ เป็นรายการที่
สามสิบสี่
สามสิบสี่ต่อไปเป็นสามสิบห้าครับพี่ สามสิบห้ามาเป็นเขี้ยวหมีครับใครชอบเขี้ยวหมีมีร่องเลือดนะครับก็แนะนำเลยครับพี่ตรงนี้ครับ รายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่เขี้ยวหมีนะครับตัวใหญ่มากนะ น่าจะเป็นเขี้ยวหมี หมีใหญ่อะพี่หมีควายหรือเปล่า สมัยก่อนเนี่ยมีเอ่อผมบอกเลยว่า สิงสารสัตว์ได้เยอะมากนะครับในป่าในอะไรครับไม่ว่าจะเป็น หมูป่าเอ่ย แล้วก็ มีการตอกโค้ดด้วยนะเนี่ยโค้ดอะไรเอ่ย แหมตอกเป็นภาษาจีนหรือเปล่าหรือว่าผมตาเบลอครับ ไม่น่าใช่นะพี่อาจจะเป็นรอยเขาเรียกว่านี่รอยเหมือนกันเนาะ รายการนี้ผมขอที่ เจ็ดร้อยบาทครับพี่ เป็นรายการที่เท่าไหร่เอ่ย
สามสิบห้า
สามสิบห้าครับต่อไปเป็นสามสิบหกครับพี่ เนี่ยเป็นเหรียญที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงนะครับพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับก็เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมบอกเลยว่า เดี๋ยวจะไม่มีแล้วนะพี่เหรียญแบบนี้จะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับก็ ส่วนใหญ่เขาเก็บกันหมดมีคนรักรอเก้าเยอะนะครับไม่ค่อยปล่อยครับแล้วผมได้มาแบบนี้ผมขอที่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่ พี่จะหลับเหรอใช่หนึ่งพันเหรอ
พี่บอกพันห้าร้อย
ไม่ใช่แล้วอันนี้อ่าเป็นเป็นของแจกอ่ะเออ อ่า ของ เอาสามร้อยพอรายการนี้
ไว้ที่พี่
ไลฟ์ไปจะหลับไปนะครับ <laughs> อ่ะผมให้ดู ไหนๆก็ไหนๆนะพี่น้องอ่ะพี่ดูครับนี่คือสร้อยครับ มาให้ทันนะครับ รายการนี้ผมขอที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับใครชอบปิดได้เลยพี่เป็นสร้อยยุคทวารวดีเก่าๆครับ น้ำดีเชียวเลยนะครับ รายการนี้เป็นสีออกสี ฟ้าๆครับพี่ แบบนี้ส่วนใหญ่เป็น คนที่มียศสูงเนาะในยุคนั้นนะครับก็ เขาเรียกว่าในระดับยุค พันกว่าปีเนาะพันสองพันปีก็ อยู่ในป่าในรกในดงกันครับไม่ค่อยมีอะไรแล้วอยู่ก็มีปราสาท ผมเคยไปขุดนะพี่มีปราสาท แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีบ้าน คนสมัยก่อนบ้านเขาน่าจะเป็นพวกบ้านไม้ไผ่มุงแฝกอะไรประมาณเนี้ยพี่ ครับ แล้วก็มี ถ้าเป็น เจ้าเป็นอะไรก็จะอยู่ในปราสาทครับ อ่ะรายการปิดท้ายครับผมให้ดูของดีของขลังใครชอบของแรงๆนะ ผมแนะนำนะพี่นะ นี่คือไม้พยุงเก่ายุครห้าครับเก่าๆนะครับ นี่นะครับ ไม้พยุงเก่านะพี่ ไม้นี่เก่าจัดเก่ามากนะพี่ ใครชอบของแรงๆอ่า ผมแนะนำเลยนะครับรายการนี้ผมขอที่ สองพัน บาทนะพี่ใครชอบของแรงบอกผมนะครับก็มีครับ เป็นจะเป็นทหารเก่าหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นทหารเก่าโบราณเพราะว่าเขาทำมืออย่างนี้นะครับดูพี่ ใครชอบบอกผมนะครับก็ อยู่ที่บ้านผมนานแล้วผมก็เก็บรักษาไว้เนาะพ่อปู่ครับ นี่ครับ แล้วก็ใครอยากถูกหวยนะผมว่าผมผมแนะนำครับ แล้วก็ บิดได้นะพี่รายการนี้ครับ ดูด้านหลังครับ ใครเห็นก็ขนลุกแล้วนะพี่เนาะ ผมเห็นผมยังขนลุกพี่ดูครับ ใครชอบนะครับรายการนี้ นำไปบูชาได้ครับขอโชคขอลาภได้นะครับอันนี้น่าจะเป็นพ่อปู่เนาะเป็นทหารเก่ายุคนู้นเลยครับยุครห้านู่นครับ แม่ผมเห็นนี่ผมนึกถึงอ่า นึกถึง เห็นแล้วผมนึกถึงอ่า อ่าอยุธยาเนาะ หน้าตาเหมือนในหนังเลยนะ <laughs> เหมือนในหนังไอ้นี่ไอ้อะไรนะ เรื่องอะไรนะหนังอะไรเนี่ยที่มีฟอนคอนอะที่มีพระเจ้าเสือด้วยอ๋อเจ้าเหรอ ใช่ปะ นึกถึงนึกถึงฟอนคอนใช่ไหม
เหมือนเรา
พญาวิชเยนน่ะเนี่ยเหมือนฝรั่งมากเลยนะ อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยแต่งตัวแบบนี้เป็นฝรั่งนะเนี่ย นี่ไม่ใช่ชาวไทยนะเนี่ย ใครชอบนะครับก็ มารับไปได้พี่ ของแรงครับเป็นไม้พยุงนะครับบอกเลยว่าเป็นไม้พยุงเก่าๆนี่ครับ เก่าแน่นอนครับ ใครไม่เคยเห็นเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเห็นเนี่ย อาจจะขนลุกก็ได้นะครับ แต่เขาให้โชคให้ลาภนะผมก็ อยู่กับผมนานแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับก็มีแต่โชคแต่ลาภมีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมาเนาะพี่เนาะก็ อี พี นี้ผมจบลงครับพี่ จบลงแล้วครับ ขออนุญาตตั้งแป๊บนึงนะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับนี่ มือไม้ขยับได้ครับพี่ โอ้ย ครับก็ ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ ช่วงบ่ายนี้หมดเวลาแล้วครับพี่เดี๋ยวพบกันใหม่กับผมช่วงเย็นช่วงค่ำนะครับประมาณหนึ่งทุ่มผมจะลงนะครับก็ถ้าเลยไปเนี่ยขออภัยด้วยนะเพราะว่าแต่ผมไลฟ์แน่นอนวันละสองรอบครับพี่รอรับชมได้เลยครับ ครับผมก็ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปครับสวัสดีครับ